สวัสดีค่ะเย่กลับมาพบกับลี่อีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
กับช่อง CHIRA'REA วันนี้มีแขกรับเชิญเจ้าเดิมเลยคือน้องแอปนั่นเอง
วู้ฮู
เย้่เพราะวันนี้นะคะเราจะมาทำคอนเทนต์ stage น้องป๋อกันอีกแล้วเย่
เย้ รอนานมากว่าเมื่อไหร่จะเชิญมาเออ
วันนี้ได้รับเชิญแล้ว เพราะว่าเราเพิ่งว่างนั่นเองนะคะ
เออ
ต้องบอกก่อน stage ที่แล้วนะคะ ที่ลี่มีพี่อ้อมใจมาด้วยอะที่ทำ stage น้องป๋อเพลงอู่กันไป ก็คือแตกแตกแตนมากแม
แตนมาก เอ่อ
เออ ทุกคนก็คือขอ stage Versace on the floor มาแบบอ้า
นี่ยังไม่ได้ดูเต็มๆ แต่ว่าเห็นแบบคัดผ่านๆ ก็แบบอุ้ยเยี่ยวราดเวอร์
เออ หุยแบบเออคือเอาจริงๆเป็น stage ที่ลี่กับพี่อ้อมใจอ่ะดูซ้ำดูซ้ำดูซ้ำกันมาตลอดอ่าวันนี้มีโอกาสก็เลยเชิญน้องแอปมาดู
อ๋อ
stage นี้เต็มๆกันกับทุกคนด้วยนะคะ ต้องบอกก่อนที่เราเอามาเป็น fancam นะคะ เพราะว่า Official เนี่ยมันบล็อกหมดเลยทุกคนคือหาคลิปทำยากมากๆเนาะวันนี้ที่เอามาก็คือจะเป็นแบบ
อืม
fancam นะคะ มุมกล้องมุมเอยอาจจะแบบขัดตาไปนิดนึงแต่ก็
ไม่เป็นไรความน่ารักของน้องป๋อเนี่ยมันจะทำให้ทุกอย่างชัดเจนเองค่ะทุกคนเออ
ไม่เป็นไร เออ พร้อมแล้วไปดูกันเล
ไปดูกันเลย
ย
โอเค
อืม
สูตรขาว
เออ ชุดขาวในตำนานแม่ เขาไม่ขาวธรรมดานะ มี detail
โอเค
กลัวจะยิ้มแก้มแตกมาก เออ
เออ เต้นดี มันต้องอย่างน
inner มาแม่
ี้ เอาจริงๆจำไม่ได้เลยว่าเคยดู ลืมไปหมดแล้วอะเออ
มันนานมันนานละ ชอบการแหวก
เฮ้ย เต้นดี
เออ
มันต้องแบบนี้
ใส่แบบไม่ใส่นะคะอินดิไทยนั่นน่ะ ชอบ เป็นผู้ชายที่เต้นเพลงช้าได้ smooth มาก น้องแบบมีการแบบรู้จักร่างกายตัวเองดีมาก เออ เอ้ย
เอ้ยชอบมากเลยอ่ะ
ลาย ลายเต้นคมกริบ
ใช่ ล็อกท่าดีมาก
เออ เอวหวาน เออ เออ
เน่
เบรกแดน โอ้ชอบตรงนี้มาก ออไว้ออไว้
คมมาก
อืม ชอบเวลาน้องใส่รองเท้าวิบวับ
ดีมากดีมาก
เออทำ มีอะไรเออแม่เอวหัก
ดีมาก
อืม เยอะ
เฮ้อ ตายละ อ่านปิกอยู่พอดี จะอยู่ยังไงเนี่ย
เอ อ
ตายละถอดเสื้อหนึ่ง
เอ้ยช็อตนี้คือแบบโอ้ย
อู้เก่งเก่งเก่ง รอ
ชอบมากตอนนั้นน้องหุ่นน้องน้องผอมตอนนั้น
โอ้ยดี ดีมาก ดีมาก
เออ
ดีมาก
กูด
แน่น
เป็นยังไงน้องแอป
เอาจริงจำไม่ได้แล้วว่าเคยดูไหมเหมือนกับ
อืม
ดูครั้งแรกอะเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันสดใหม่เนาะ
อืม อืม
ก็อย่างที่เคยบอกไปหลายๆคลิปแล้วว่าแบบเฮ้ยแปลกใจมากเลยคือไม่คิดว่า เขาจะเต้นเก่งขนาดนี้คือตอนตอนแรกแบบเดิมทีจำความได้เลยนะก็จะเข้าใจว่าเออน้องก็คงเต้นแบบพอได้พอแบบถูๆไถๆไปแต่คลิปเนี้ยเห็นได้ชัดเลยว่า
อืม อืม อืม
body ใดๆ คือรู้จักการใช้ร่างกายของตัวเองดีมากคือดูรู้เลยว่าเป็นคนที่มี
อืม
skill การเต้นมาแบบเยอะมากๆเออไม่แปลกใจที่ได้เป็น
ใช่น้องเต้นมาตั้งแต่อายุสิบสามอืม
mentor ในรายการเต้นต่างๆ เนาะ แล้วโชว์นี้คือเอาจริงๆ เพลงเนี้ย Versace on the Floor เนี่ย
มันเต้นยาก
ร้อยทั้ง ร้อยทั้งร้อย
เออ
ใครที่เต้นหล่อหมด คือเป็นคือเป็นเพลงที่ไม่ว่าใครจะเอามาเต้นอะ
อืม
หล่ออยู่แล้วคือเพลงมา
อืม
support อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นดนตรีหรือว่าอะไร แต่พอน้องมาเต้นแล้วคือแบบโหทำออกมาได้ดีมากเลยอะเป็น
ใช่ เสื้อผงเสื้อผ้าเอาฟิตต่าง
เออเป็นเวอร์ชั่น เป็นเวอร์ชัน Versace on the Floor ของป๋อที่รู้สึกว่า เออ มันเหมาะกับเขาแล้วมันก็แบบ
ๆอืม
ทำออกมาได้ดีมากๆ แล้วก็ไม่ได้แพ้ต้นฉบับเลย มันทำออกมาในเวอร์ชันที่แบบเซ็กซี่แต่ยังคงเป็นเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม เออแบบ
คือดีอ่ะ
สมวัยน้องเราชอบ
เออ เรารู้สึกมันสั้นไปด้วยซ้ำอ่ะ อยากดูอีกเรื่อยๆ
อืม
แล้วก็เอาจริงๆ ถ้าเกิดว่าได้ดูในเวอร์ชันที่เป็น Official เนาะ ก็อาจจะแบบมีกรี๊ดกราดกว่านี้อะไรเงี้ย
อืม
แต่พอเรามาเห็นมุมนี้เนี่ย
อืม
ก็อาจจะแบบว่า เอ้ย คุณภาพหรือว่าความชัดอะไรเงี้ย อาจจะไม่ไม่ได้เท่า Official แต่ว่าก็ไม่เป็นไร
อืม
เราก็รู้สึกว่า
อืม
เออ ก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมของคนที่อยู่ในคอนเสิร์ตที่ดูจริงๆอะเนาะ
อืมใช่
เออเออเออ
เป็นมุมแบบมุมแฟนคลับจริงๆที่ได้มองที่ได้เห็นนะเออมันก็เลยแบบ
เออมุมแฟนคลับมุมแฟนแคม
อีกความรู้สึกหนึ่งเนาะทุกคนเออมันก็แบบอาจจะไม่ได้ชัดแต่มันเหมือนเห็น
อืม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 
mood เห็นท่าทางเห็นตอนน้องเต่รียมเห็นตอนเบื้องหลังที่แบบเต้นเสร็จแล้วน้องแบบเดินไปไหนอะไรเงี้ยเออมันเลยทำให้แบบเออมีมีความรู้สึกอีกเป็นอีก
ใช ใช่ เออเออ เออเออเออ
feeling หนึ่ง
ค่ะ
เออซึ่งก็ชอบนะถามว่าถามว่าลี่ชอบไหมลี่ก็ชอบก็เลยเลือกคลิปนี้มาให้น้องแอปดูนะคะ
ได
ถ้าใค้รชอบนะคะหรือมีคลิปไหนที่แนะนำของน้องอีกเนี่ยสามารถแนะนำมาได้นะจริงๆพวกเราก็พยายามที่จะหามา
ใช่เลย
support ทุกคนแหละเอาจริงๆว่าเราก็อยากดูเองด้วยเอาจริงๆเออ่
อืม ใช่ใช่ใช จริงๆมุม fancam เนี่ยเป็นเราอะชอบดูมุม fancam นะถ้าสมมติว่าเป็นเอ่อวงที่เราชอบอย่างเงี้ยเราก็ตามดู
อืม
fancam เหมือนกันเพราะเรารู้สึกว่า
ใช่เออ
เราอยาก concentrate เขาคนเดียวอยากรู้ว่านาทีที่หนึ่งถึงนาทีที่สุดท้ายอะเขาจะมี
เป็นเหมือนกัน อืม
ปฏิกิริยายังไงบ้างเออซึ่งซึ่งก็ต้องขอบคุณอ่าทางช่องด้วยนะคะที่ปล่อย่คลิปดีๆแบบนี้มาให้เราได้ดูกันได้ฟิน้กันไปเนาะ
อืม ใช ได ขอบคุณมากๆเลยค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กด
ค่ะ
subscribe ให้ช่อง CHIRA'REA ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย